สำหรับจุดนี้ก็อยู่บริเวณสันเขื่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ก็จะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของ เส้นทางวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ อากาศก็กำลังเย็นสบายนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณสัก สิบ สิบ แปดองศาน่าจะได้นะครับประมาณนี้ ก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ หล่อเลี้ยง ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ไงลูกลุงลุงเนวินกับป้าต่ายนี่ไง ลุงเนวินกับป้าต่ายนี่ไง นี่ไงครับ ขณะนี้นะครับลุงเนวินกับป้าต่ายก็ มา ดูความพร้อมของการจัดงานบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ ก็ท่านก็จะมาสำรวจเส้นทาง แบบนี้นะครับ ทุกปีนะครับ ที่มีการจัดงานบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ
อ่าไอ้นิกกี้ลงไปสัมภาษณ์เขาหน่อยดิ
ครับพ่อเด็ก ได้ครับเมืองเมืองชิวเลยอะ แฟนกันแน่เลยเนี่ย
พี่
แฟนกันป่ะ
นิกกี้ดาราก็มานิกกี้
ใช่
แฟนกันป่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน แฟนกันเหรอ เพื่อนเพื่อน จีบกันเนี่ย ไม่ ไม่ตายครับ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ได้ได้ครับได้ครับ ได้ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ไปทักทาย
ครับ
ทักทาย
ครับ
ได้ ได้ครับโอ้สวยสวยมากเลยพอดีระหว่างนี้ก็พ่อเนก็แวะทักทาย เอฟ ซี ตลอดทาง
เรื่องธรรมดา พวกนี่เขากองเชียร์อาชีพอยู่แล้วพวกกองเชียร์
ไม่แต่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าบุรีรัมย์ขนาดออกมานอกเมืองยังสบายเลยอ่ะ สบายมาก
ก็รีบมาซื้อบ้านอยู่ครับ
โอ้พ่อพ่อเนมีที่เยอะเยอะมาก
ที่ที่เยอะเอาแบบ
ไม่ถ่ายไม่สวย
ยาวเท่าไหร่เอาแบบ กว้าง สองเมตร
นั่นมันที่ตัดเล็บป่ะ
ยาวสองเมตร
เอาที่ดินสิ
เอาไว้ฝัง
ที่ดินสิ
อ่าเนี่ยน้องก็จะมาถ่ายรูปด้วยเนี่ยนิกกี้ ไปถ่ายรูปกับมันเลยลูกไปถ่ายได้เลย
ครับ ได้ครับได้เลยครับ
ไปไป
ถ่ายเลยลูกถ่ายเลย
ต่อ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 
ถ่ายนี่รู้จักเขาไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
ถ่ายถ่ายนี่รู้จักเขาไหมเนี่ย รู้จักเขาไหมเนี่ย ใคร
สวัสดีครับ
เอาหนูไปถ่ายรูปกับพี่นิกกี้สิลูกไป ให้แม่ถ่ายให้ไป
ครับ
เนี่ยพี่นิกกี้ไป นี่ไงลูกไปถ่ายดิลูกไป ไปถ่ายพี่นิกกี้ไป นี่เดี๋ยวพ่อก็จะถ่ายนี่ไงพ่อถ่ายวิดีโอนี่ด้วยไงนี่ไง ไม่ต้องกลัวลูกไป
ต้องชิวแหม เทพหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะไปแข่ง A A F C ไปเชียร์นะ
ถามพี่วอดให้ไปหรือเปล่า
วันนี้ก็
ขอแม่ต่ายไปเชียร์ เอฟซีด้วย
พอดีผมมาอยู่จุดนี้ก็ได้ มาพบกับ ลุงเนวินกับป้าต่ายพอดีนะครับวันนี้
ดูสิ
ก็
ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้าย
ไม่ย้าย ไม่ย้ายแต่บ้านแต่บ้าน
วันนี้มาถ่ายผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มาเจอท่านนะครับ
เชียร์บุรีรัมย์
วันนี้ก็มีคุณนิกกี้ก็มาด้วยนะครับวันนี้
ต้นเพื่อนมึงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันต้นต้นต้นกับอุ้มเพื่อนรักผมต้นกับอุ้ม ขอแม่ต่ายว่าเวลาไป เอฟซีอะ ไอ้แจ็คท่าเรือแจ็คแฟนฉัน แจ็คแฟนฉันท่าเรือ แต่ว่าแม่แป้งชอบให้ตังค่าถ่าย ยูทูบ ก็เลยไปเชียร์ท่าเรือ ไม่เป็นไรเชียร์ด้วยใจครับเชียร์ด้วยใจครับ
ไม่ไม่ไม่พาก้อยมาด้วยเหรอครับ
ครับก็อยู่กรุงเทพครับพี่ เชียร์เชียร์ด้วยใจขอให้ช้างใจเชียร์ด้วยใจเชียร์ด้วยใจ ติดตามแม่ต่ายตลอดเพราะว่าแม่ต่าย
เฮ้ย
ชอบกูชอบกู ไม่รู้ว่าแม่ต่ายชอบ เชียร์ จริง
แต่ว่าจะมีจะมีคนที่
ฮะ ถ้ามันมีลมมันจะเป็น
เหรอ
ถ้าถ้ามันมีลมเราดองครึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้ามันมีลมมันจะเหวี่ยงไป
เหรอ
ครับมันจะสายไปสายมามันเหวี่ยงตามลม
อืม
ครับถ้าวางดองสองข้างเนี่ยถ้าลมมา เรือมันจะมีปัญหา เดี๋ยวความว่ามันตึงทั้งสองข้าง ครับ
ไม่ไม่แล้วตอนนี้คือ
ดองข้างเดียวครับ
ก็ข้างเดียวนี่แหละ
ครับ
แต่ว่ากำลังบอกว่าให้ทำเป็นสองแถวสลับฟันปลา
อ๋อ ครับ
คือคือ แถวหน้าขยับเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยมันสลับฟันปลา
เป็นเป็นเป็นซิกแซก
อ่า อ่าเป็นซิกแซก
แต่ไฟนี่มันจะมีปัญหาแบบจังหวะที่มันเป็น ผ้า มันจะออกดำๆเนี่ยตอนแรกมันก็สว่าง อย่างเห็นได้ชัดในตัวที่ดำๆนั้น ตอนแรกเลย ตอนแรกที่เราลองดูครับที่ดำๆแต่ประมาณบ่ายสามโมง ลองตัวแรก มันลมดำเลยครับ มืดเลย ตัวมันมีปัญหา
มันก็ได้มันก็ได้ feel ว่ามีอะไรอยู่ในน้ำในที่
เปลี่ยนท่าทัน ถามคุณบริเวณดำมาไม่ทันเลย
ถ้าเกิดเปลี่ยนผ้าได้นะพี่เอาตังค์ไปพี่ไปหาเบียร์ดีกว่า
ที่เต็มแล้ว
รอแต่ว่าเขารักแฟน รอเลย รักแฟน
วันนี้นิกกี้ก็มานะครับ วันนี้
บอกแฟนเช็ค
มากระทบไหล่นฤบดินทร์นะครับ วันนี้
ใช่ใช่ถามเลยถามเลย
ผมผมเจอเจเจบอกว่าต้นเนี่ย แฟนเช็คผมตลอดเพราะว่าตอนนี้แบบ
เออที่สี่ชั่วโมง เหรอ ใช่ ใช่เขาใส่หูฟังตลอดเลย ใช่ โอ้ วันนี้กินอ่าข้าวผัดกะเพรา
ครับ
ถ่ายรูปส่งให้
เออ และที่ใส่หูนี่คืออะไรโทรหาแฟนตลอดเวลา
ใช่
เหรอ จริงเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เชื่อถามคุณก้าก็ได้
เออเพราะอะไรนี้เคยทำผิดไหมไม่เคยเลย
เราไม่มีแฟน
เดี๋ยวไปเที่ยว
ขอยืม
เออเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อเลยนั่นเลย
แต่เป็นผู้ชายนะ
ครับ
เที่ยว
จริงเหรอแม่
จริงเพราะว่าแก่มาจะได้รู้ว่าอ๋อเที่ยวแบบนี้แบบนี้แก่มาจะพี่คะ
เอ้า แม่ต่ายแล้วตอนแม่ต่ายกับปาเนวินคบกันสมัยก่อนปาเนวินเที่ยวไหม
พี่คะ ขอถ่ายรูปหน่อย
แม่ต่ายให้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 เที่ยวไหมก็เที่ยวแบบว่าเที่ยวแบบ
ตอนแต่งงานแล้ว
อ๋อตอนนั้นตอน
ให้หนูได้ไหมให้หนูส่งให้หนู
อ่า อ่าเหรอ แสดงว่าแม่ต่ายเฟี้ยวว่ะ
อุ้ย
วันนี้ ก็ ยกมาทั้งทีมเลยครับ นักฟุตบอลทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ วันนี้ก็นำทีมโดยป้าต่ายกับลุงเนวินนะครับ มา สำรวจเส้นทางวิ่งนะครับ
อาเนวินไปแล้ว นี่ตัดใจขนาดนี้ ตัดใจน้องโอมเลย
พี่ครับ
เร็ว เจ๊ไปถ่ายดิใครจะถ่าย
นี่มาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้มาถ่ายตรงนี้อ่ะ ไอ้ข้ามาถ่ายให้รูปดิ
วันนี้ลูกสาวกับแฟนนะครับ ก็ได้ถ่ายรูปกับลุงเนวินแล้วนะครับ
ครับ โอ้ญาติเยอะนะดูเลย
เจ้าไทยข่อยเนี่ย อ๋อ ถ่ายพ่อหน่อยลูก
ครับ
ลุงเนวินครับ
เอาไปอวดเขาได้แล้วนะเอาไปอวดเขาได้แล้วมา
นะแม่
ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ได้มาเจอลุงเนวินพอดีวันนี้ อ้าว
ขอทางเลยนะจ๊ะมอเตอร์ไซค์จอดนะจ๊ะ ระวังมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ We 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 have
เก้ไป ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
อันนี้มีพวก เอ่อคืออันนี้คือนักฟุตบอล ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งทีมเลยนะครับวันนี้ อันนี้นักบอลบุรีรัมย์ทั้งทีมเลย ก็แกจะมาดู ก่อนวันวิ่งอ่ะอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกปี ก็ แกจะมาดูความพร้อม ของเส้นทางที่วิ่ง
เขาก็มาทำอันนี้
เอาวันนี้วันนี้จบคลิปอย่างสมบูรณ์แบบครับวันนี้